สวัสดีครับทากะครับ Omiyage JAPAN おはようございますวันนี้ ทากามีสอบครับ สอบคนเดียวนะ ว่าสอบชื่อ 介護福祉国家試験นะครับครั้งที่สามสิบสามปีนี้ สอบนี้ คือเกี่ยวกับทำงานทากะครับทากะทำงานดูแลพิการกับดูแลคนแก่ สอบนี้ National License เกี่ยวกับ ทำงานนี้ครับก็ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าจริงๆทากะตอนนี้เพิ่งเสร็จทำงานครับแล้วก็ต้องเข้ากองแปดโมงครึ่งเสร็จวันนี้ สามโมงครึ่งครับนานมากตอนเช้าสองชั่วโมง กับ กลางวันที่หลังสองชั่วโมงด้วยครับทั้งหมดสี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องมีอะไรบ้าง ว่าอันนี้จดหมายอันนี้ กับ ปากกาลูกรุ่งยางลบ นาฬิกานาฬิกามีแล้วนาฬิกานาฬิกาไทย นาฬิกา เอ่อแล้วก็หน้ากากหน้ากากก็มีครับแล้วก็อาหารกลางวันด้วย ไม่ขายใช่ไหมตอนนั้นตอนนี้ถ้ากาจดร่างกายยาครับต้องซื้อปากกาลูกรุ่ง ยางลบ หน้ากากก็ซื้อดีกว่ามีมีอันเดียว ครับโอเคไปเลยนะไปเลยชมวิวไปเลยด้วย ตอนนี้ถึงสถานีคาเมโอกะแล้วครับจากสถานีคาเมโอกะนั่งรถเมล์ไป มหาวิทยาลัยครับ เมื่อกี้นะทากาซื้อที่ฟามิลี่มาร์ทน้ำชาขวดใหญ่ เพราะว่าทางวังออก มหาวิทยาลัยไม่ได้ ก็เลยน้ำชานะ แล้วก็ขนมปังเคนตารู ทากาชอบมากทูน่านะครับข้าวปั้นทูน่า กับ ข้าวปั้น เค็มๆซอยซอส อันนี้เป็นข้าวกลางวันทากานะครับ โอเคครับนั่งรถเมล์ไปด้วยครับ ตอนนี้ครึ่งหนึ่งสอบเสร็จแล้วครับ อืม มั่นใจแต่ว่า ห้าสิบห้าสิบ ครับ ตอนนี้นะทากาปัปปอง อยากจะกินข้าวกลางวันครับ แบบทุกคนกลัวโควิดก็เลย หายไปไหนก็ไม่รู้ครับ กงกินข้าวลองโทรหาเอจันดีไหม <laughs> นาโต นาโตจัง นาโตจัง นาโตจังパパよ。นาโตจัง パパ。
อืมไม่เจอทาคาจะยี่สิบสี่ชั่วโมงโล
ใช่เอจังสังเกตไหมตากาตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ยจะไม่ได้แต่งหน้า
อ่าไม่เป็นไรหายได้อ่าหน้าหน้าตากาเอาไหมหน้าตากา
<laughs>
เอจังตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่ง
อืม
คือออกแล้วยังอ่ายังสอบไม่เสร็จแต่ตากาเสร็จแล้วก็เลยออกแล้ว
ไม่แล้วเป็นไงทำได้ปะ
อืมเมื่อกี้ก็บอกทุกคนแล้วห้าสิบห้าสิบ
ทาคา
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
โอเคเลย
นั่นที่ไหนก็ไม่ไม่รู้ใครก็ไม่อยู่เอจัง
<laughs>
แล้วก็กินแค่ข้าวปังแล้ว
อ่า
อ่าไม่ใช่แล้วกินจะกินแค่ข้าวปังขนมปัง
อืมอืม
ดูทุกคนกลัวโควิดหายไปไหนไม่รู้
<laughs>
แล้วก็จริงๆเขาบอกว่าจอดที่จอดรถใช้ไม่ได้ใช่ไหม ทุกคนจอดรถจ้ะ
อ๋อ <laughs>
โอ้ยถ้ากก็อยากปรับปรุงในรถ
อ๋อ
แล้วก็โทรไปต้องเข้าห้องอีกบ่ายโมงยี่สิบห้า
อืม
แล้วก็ประมาณชั่วโมงถ้าเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้เลย
อืม
ก็เลยบ่ายบ่ายสองโมงสี่สิบห้าออกใช่ไหม
อืม
แล้วก็ถึงบ้านประมาณสามโมงครึ่งแล้ว
อืม งั้นรอกินข้าวนะ
อืมโอเคโอเคอะไรนะตอนเย็นเหรอ
อืม
อืมได้ครับ โอเคนะอีกครึ่งนะอีกครึ่ง
โอเคกลับมาเตเน่
โอเคครับจะกินข้าวแล้วก็ไป second half はいสวัสดีครับ อีกแล้วครับหลังสอบต้องกินขนมหวานใช่ไหมครับเพราะว่าน้ำตาลไม่พอแต่จริงๆวันนี้วันที่สามมีนาคมแล้วครับ ตอนนี้ทากาเตรียมนี่ครับ นมมิยามะเกียวโตกับ ขนมหม้อแกง สั่งจากอินเทอร์เน็ตครับนี่ครับผมいきますจันจระจัน sweet homemade นี่ครับ ではเออน่าอร่อยจริง อืม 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 อู้ถ้ากินสองกันเยอะเกินไปนะ กินอันหนึ่งของครับ เออ กลิ่นแบบไหน กลิ่นหอมหัวใหญ่ใช่ไหม ปีนี้ถ้ากากินขนมหม้อแกงครั้งแรกครับมีนาคมでは、いただきます。อืม ไม่เหมือนไข่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต อร่อยมาก คิดว่าเหมาะกับขนมหม้อแกงมาก いただきます。うん。うん。はい、いただきます。อืม รสชาติอร่อยครับ ถ้ากาคนที่ชอบกินขนมหม้อแกงมากใช่ไหมครับ ถ้ากาไปเที่ยวกับเอจัง ชะอามกับหัวหิน ในรถไฟไทยขายขนมหม้อแกงครับหม้อแกงเอาไหมหม้อแกงเอาไหม ตอนนั้นกิน น่าจะครั้งแรกครับ อร่อยมาก อืม ถ้ากาคิดว่าขนมนี้แบบเรียกได้ว่าหม้อแกงขนมหม้อแกงได้ แต่ว่า น่าจะเขามาทำนานแล้วหรือว่าใส่ตู้เย็นเราใส่ตู้เย็นนานเกินไปแบบแห้งไปนิดหน่อยคุยถ้ากะคุยกินที่ตลาดขนมหม้อแกงที่ไทยว่าแบบนุ่มมากไม่แห้งเป็นมีน้ำน้ำใช่ไหม แล้วก็กินไม่หมดใส่ตู้เย็นโรงแรมจะพรุ่งนี้จะแห้งแบบนี้ครับ ถ้ากะคุยกินขนมหม้อแกงที่เอสแอนด์พีนะ ที่สนามบินสุวรรณภูมิอร่อยมากกินไปกินไปอะหม้อแกง สำหรับรสชาติสำหรับคนญี่ปุ่นหรือเปล่าคือไม่ค่อยหวานที่ไทยแบบหวานมากแต่ว่ากินเกือบครึ่งหนึ่งแล้วเกือบกินครึ่งหนึ่งก็คืออร่อยนะ เนาะแห้งนิดหน่อยใช่ไหมรู้สึกอืม อืม แต่ตัวครึ่งอร่อย ถ้าใครอยากบอก ใครส่งหม้อแกงให้ทากะมาจากไทย ยอมครับรับครับ ตกลงกินหมดอร่อยมากครับ ไซส์พอดี โอเคครับ วันที่ ยี่สิบหก มีนา ทากะรู้ว่าสอบผ่านได้แล้ว หรือว่าไม่ได้ครับ หวังว่าได้เลยครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามให้ ทากะเอจัง นัตโตจังด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มือนี้วางไป ผลไม้สตรอเบอรี่แซนด์วิชวางไป